เด้อเด้อ มันจะได้ว่าพิธีเนี่ยมันเดินไปไหน
ล้นวัดพี่น้อง FC ทุกท่าน เอาบุญน้ำกันครับพี่น้องครับ บุญน้ำกันพี่น้อง FC
เราบอกเขียนรายการไว้เป็นเดือนแล้วให้จะให้เจ้าภาพลงใส่ตัวมันในตัวมันว่าซั่น
งานฉลองประตูโขงครับพี่น้อง FC ครับ อนุโมทนาบุญน้ำกันครับเป็นโอ้ไม่ออกไม่ตนหลายหลายพี่น้อง ไม่ออกไม่ตนล้นวัดครับพี่น้อง FC ครับ
ครับรถตรงไม่ขวมบ้านนี้ ไม่เตรียมห้านเลย รถมันไม่ขวมได้บ้านนี้ท่านหรอก
ผู้ใดละไต้ของข่อยสองดอกของข่อยข่อยบ่ได้ไต้อยู่ข่อยจ่ายบ่ได้เงินนี่เนาะ
แม่ข้าแล้ว บอกแล้ว
โอ้
นี่เด้นี่เด้
ถ้าจะไปแจกไม่อะไรก็เราบ่ได้ไต้นะหมู่
นี่เด้นี่เด้นี่เด้เหรียญนี่นะเอามาเนี่ย
มันง่วยว่ะ
บ่มันล่ม มันล่มไม่ใช่ นี่มันจะป้องนี่เยอะเยอะจะตกมันป้องนี่มันจะป้องนี่
ใหญ่ นะ
มัน
เอาแม่แม่เหรียญอยู่นั่น เอาแม่เอาแม่เหรียญอยู่นั่น
แม่น้ำมนต์มี เอาให้ได้ดี โคตรเกิน
เอาแม่จุดแม่จุดแม่นะจุดแม่
สาธุพุทธบูชามหาเตชวันโต
ยังอยู่
ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควาโหติโลกนาทังอภิปูชยา มิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวัง พุทธังภะคะวันตัง
เอาใจเสียวเทียนนั่นแล้ว
อะภิวาเท มิ
คนเย็นเอาเทียน
สวากขาโต ภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิณ บัดนี้ข้าพเจ้าขอ อัญชลีประนมน้อมขึ้นเหนือเสียงสิโรธ เทพยดาเจ้าจงตีเจิญปาโมทมโนสังจำนง แห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อดุลเดชปีขั้นเท้าไตรเทเวศทั่วเกศา ขอเทพยดาเจ้าจงหลั่งไหลลงมา ท่ามกลางชาวประชาในขณะนี้ด้วยเถิด มันตาจักวาเลสุวัฏลคชันตุรุเทวตา ง สาธรรมังมุนิราสัสสะสุนันตุสัพพะโมกขัง สัพเพ กาเมจารุเป เทสิขารตเทกันตาลิเทวิมา เน ทีเประเท จะคาเม ตลุวันนาคาเนเกหวัตุมิเท เต ภุมมาจยันตุเทวา ตลทานวิสเมยักขาคันธาปนาคาม เทคันตาสันติเกยังมุนีวาลวัจนังสาธาโวมิ สุนัน ตุ ธัมมสวนะกโลยัมพนัน ธัมมสวนะกโล ยัม ธัมมสวนะกโล ยัม พัน ตาเทวา
พฤกษเทวา
นาคาเทวา
อาคาเทวา
นาคีเทวา
นาคีเทวา
ปมามิหัง
ปมามิหัง
สาธุ
สาธุ
ทิฏฐิกิจจังทิฏฐิตถาคตโตสีลพุทโธนะโมเวขอขอจงสำเร็จสำเร็จสำเร็จเถิด เจ้าวาดมาโปรยดอกไม้แล้วก็แม่ผู้บ้านโปรยประตูมาบ่ไง
พอ ขอประชาสัมพันธ์อีกหน่อยว่า งาน วันที่7วันที่7ที่ว่า เมื่อการผู้ข้าวิเศษกับผู้ข้าวิเศษแต่ว่าหลวงพ่อแล้วว่าท่านบอกว่าเสียที่ยัง ให้มาออกไปเบิ่งเอา พอเคยเห็นยังว่างเขาไม่เคยเฮ็ดหรอกแบบเนี้ย ต้องไปเบิ่งคือวัดหน้าค่าที่บ้านหน้าคาตำบลหน้าคาป่าหน้าคาแต่วันที่ 25 25คือวัดเนี่ย อยู่บ้าน โน่นงามและโน่นสวรรค์บ้านหลวงปู่ใสห้องเนี่ย ให้ไม่ออกไปแล้วหลวงม้วนหลวงปู่เสียมาเนี่ย หลวงปู่เสียดังๆเนี่ย พากันไปออกไปวัดที่ข้าง วันที่7วันหน้าคาวันที่15วันโน่นงามรถไฟมาออก เขาจำงานเจ้าจะรถที่เนี่ยเขาต้องเห็นหาเนี่ย ว่าเห็นผมปล่อยห้าอีกโอ้ย ผู้เจ้าเจ็บความเนี่ย ต้องไป เรื่องขึ้นมากเดียวกัน หลวงพ่อหันบอกกล้าตายเราไปแล้วหลวงพ่อหนุ่มหนึ่งด้วย ไปต้องกัน เขาจะย่างกาแฟว่าไม่ออกบ้านเขาจะมีกาแฟ เขากิน เขากินกาแฟว่างขาวมากขาวมันถึงว่างว่างว่า ลองเบิ่ง กาแฟว่าข่อยใจของผมตัวถึงเด้อ ก็ตั้งเวลาเลย พอมันกินเดี๋ยวกินผมป้าที่เขาเลยมันแก้ ก็ง่ายดาบนหาคุณว่าใจผมตัวแก่ ว่างข่อยใจก็มาเขาไป เมื่อก็ภาคว่ากูข่อยหัวร่างยังไง โอ้ ต้นข้างนี้เขาลงวางบอกว่า เขาวางต้นข้างคุณต้นบอกข้าวไว้มา ถ้าขาของกันเลยต้องถือเลยไอ้บอกข้าวไว้เลยหางหัวไปยักใจโลกบอกว่าเข้าใจว่า เป็นหางหน้าก็เกิดถ้าขาลงมาขังเลยเลย ได้รู้บ่ อายคนเนี่ยเขาอ่านของรักกายว่าบอกข้าว บ่ค่อยมุ่งก็ตัวนะ ว่าแต่เรื่องหัวมันก็หัวก็
เอา ตั้งไว้ละยาผู้ใดปวดหัวเป็นไงก็ว่าไปไม่ออก อาจารย์คุณนั่งปกประวัติคุณนั่งปก ผู้ใดปวดหัวเจ็บท้องมาเอาน้ำตกมันไม่การมันไม่อยากก็ได้มันไม่เห็น ให้กระเป๋าเข้ามาอยู่ อันนี้ข้องที่ความเนาะเนี่ย พลงเมื่อคืนไหลพระสักกันก้อนเกิด ก้อนที่ว่าพระถาคตเจ้าห้าเป็นลูกจิตตถาคต ห้าเป็นลูกเปิดหลังเกี้ยนเดินเป็นรอเนื้อเสือไทยก็ไม่เข้าสมัครตามมัดใจเป็น น้อมระลึกนมัสการพระพุทธเจ้า คอยหวนไหลหวนว่าหวนกลับหวนไปอยู่ เอาอิ
มินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
รัตนตเยปมาเทนะ
รัตนตเยปมาเทนะ
ภวารตเยนะกตัง
ภวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมตุโนบันเต
ธรรมตุโนภันเต
รัตนตเยปมาเทนะ
รัตนตเยปมาเทนะ
ภวารตเยนะกตัง
ภวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมตุโนบันเต
ธรรมตุโนภันเต
รัตนตเยปมาเทนะ
รัตนตเยปมาเทนะ
ภวารตเยนะกตัง
ภวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมตุโนบันเต
ธรรมตุโนภันเต
ภุมมฐานังปมาเทนะ
ภุมมฐานังปมาเทนะ
เทวตานังปมาเทนะ
เทวตานัง ปมาเทนะ
ธรณียังปมาเทนะ
ธรณียังปมาเท
ครูอุปัชฌาจาริยังปมาเทนะ
นะ อุปัชฌาจาริยังปมาเทนะ
คุณพระที่ของคุณมาจากที่มาคุณมาข้างแปดคุณพระพุทธเจ็ดคุณมาที่เก้าคุณพระสุขเอ็ดคุณพระเจ็ดเก้าคุณพระเสาสิบคุณพระราหูเจ้า12คุณพระคุณเจ้าที่คุณเจ้ากุมารคุณญาเจ้าโลกบาลนังจีคุณพญานาคคุณพญา